ครับโคนเน่าครับผม โคนเน่าครับต้องแช่น้ำเกลือถึงจะเอาอยู่นะครับ อาการหนักนะครับผม เดี๋ยวผมเอาน้ำเกลือใส่อีกนะครับใส่อีกด้วย ครับผม นี่เกลือ ครับเกลือสินเทาครับ เกลือสุก ใส่ลงไปไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะครับผม ทีนี้มาดู นะครับดูโซโคต้นนี้นะครับ ทรงสวยนะ อันนี้ก็เป็นต้นครูอย่างดี เกือบถึง2 ปีนะครับเนี่ยอาการหนักเหมือนกัน นะครับรากเน่า ขาดนะครับผม นะครับ ครับรากเน่าขาดเอาไม่อยู่ ตัดแล้ว ทิ้งนะครับตัดรากเน่าทิ้ง เอาปูนขาวทาก็ไม่อยู่ ผมก็นึกถึงว่าเอ๊ะพวก ปลาเค็ม เนื้อเค็มทำไมเอาเกลือ มันถึงไม่เน่า เนาะ แถมเอามาปิ้งมาทอดอร่อยด้วย ผมก็เอา ชวนชมแช่น้ำเกลือ นะครับ ก็ผ่านไป2 อาทิตย์ก็สดไม่เป็นไร1 เดือนยกดูโคตรหยุด การเน่านะครับผม ผมก็เอาไปแขวนนะครับ ผึ่งลมไว้1 อาทิตย์ แล้วก็มายกใส่กระถาง ใช้ดินขุยไผ่ แล้วก็ดินปุ๋ยหมักจากใบก้ามปูนะครับผสม ครับก็ 4-5 วันรดน้ำครั้งเพื่อไม่ให้มัน เปียกเยอะเพราะว่ามันยังไม่ฟื้นเท่าไหร่ มันรอดตายอาการโคม่านะครับ ทีนี้ นะครับผมก็มาดูอาการ1 เดือนก็นิ่งอยู่2 เดือนก็เริ่มแตกยอดแตกใบเอ๊ะได้ผล เอ๊ะ สิ่งที่เราไม่รู้บางอย่างมันก็เป็นไปได้นะครับผม เนาะอันนี้ถือว่าเป็นองค์ครูตัวอย่างครับผม ทีนี้มาดู นี่แหละ นะครับอันนี้เป็นโซ เป็นฮอลแลนด์ไม้สี ดอก เยอะ ดอกดกด้วย นะเสียดายครับผม ก็เล่นแบบกันนี่แหละเนาะเอาแช่น้ำเกลือ แช่ไว้ 4-5 วันแล้วก็ยังอาการดีอยู่ครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู นะครับผ่านไป1 เดือนเนาะจะมาถ่าย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เนาะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ครับสิ่งที่ผมพูดมานี้ของจริงครับไม่ได้ โฆษณาโปรโมท ไม่ได้ของแท้ผมเนี่ย ครับ เนี่ยต้นนี้ เป็นตัวอย่างมาแล้วครับผมเนาะ ก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับบางทีซื้อมาก็โอ้ต้นราคาเป็นพันเป็นหมื่นก็มีครับผม เราก็เสียดายเนาะ ครับ เนี่ยผม น้ำเกลือไม่ต้องกลัวตายใส่ลงไป แต่เกลือดิบผมก็ไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่เนาะ ผมใช้เกลือสุกเกลือสินเทาครับผมน่าจะได้เหมือนกันครับผมเนาะ แช่ไว้เลยครับผมแช่ไว้เลยเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะว่ามันถ้าเราไม่วัดดวงก็มันก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่ทำนี้ผมว่ามันไม่รอดแน่ เราก็เสียดายเนาะ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ FC ทุกท่าน ที่ให้กำลังใจนะครับช่วยฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามไปด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการที่จะ หาข้อมูลนะครับทำคลิปต่อไปนะครับผม ครับก็ขอท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับ ร่ำรวยเฮงๆทุกท่านนะครับผม นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับสวัสดีครับ